เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงได้รำลึกถึงประชาชน แล้วพระราชทานเรือลำนี้ให้กับสภากาชาดไทย แล้วก็ทางสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์เราทำทุกอย่างเพื่อให้ประชาชนได้รับ การดูแลเรื่องสุขอนามัยเรื่องสุขภาพนะเขาถามผมบอกหมอเหนื่อยไหมผมเฉยๆเทียบกับพระองค์ท่านเราโอ้โหยิ่งกว่าไอ้ แทบมองไม่เห็นนะนี่ผมผมผมเรียนตรงๆ ผมจริงท่านก็สอนมากี่ครั้งกี่ครั้งเราไม่ค่อยฟังพระดำรัสของพระองค์ท่าน บอกทุกคนทำหน้าที่ที่ทำให้สังคมได้ ที่สามารถทำได้ตรงนี้โดยหน้าที่ของแต่ละคนผมว่า ให้มันดีให้มันถูกต้องให้มันชอบธรรมถ้าเราเป็นประสงค์นิกรนะฮะอยู่อย่างพอเพียงดูอย่างพระองค์ท่านนะ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับรายการเชื่อมั่นประเทศไทยวันนี้นะครับเป็นวันลอยกระทงพอดีนะครับก็เลยจะขอเรียนพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งก็คงจะได้ไปสนุกสนานกันในวันนี้ว่าให้ใช้ความระมัดระวังนะครับอย่าประมาทนะครับความปลอดภัยนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านที่ไปร่วมประเพณีลอยกระทงในวันนี้ได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรด้วยนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ในช่วงท้ายของรายการนะครับจะเป็นเรื่องที่ผมได้ไปพบปะกับพี่น้องประชาชนชาวมาบตาพุดนะครับหลังจากที่รัฐบาลได้ดำเนินการแก้ไขปัญหา แล้วก็ดูแลในเรื่องของคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนมาเป็นระยะเวลาพอสมควรและมีความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมเมื่อวานนี้ผมก็เลยได้ลงพื้นที่เพื่อที่จะไปติดตามงานพบปะกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ได้เก็บบรรยากาศที่ได้ไปพบปะกับพี่น้องประชาชนมาสำหรับในช่วงครึ่งหลังของรายการครับ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีข่าวคราวมีเรื่องราวและมีการทำงานของรัฐบาลที่น่าสนใจอยู่หลายเรื่องครับ แต่เรื่องแรกนั้นก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยอย่างต่อเนื่องนะครับที่ได้ไปร่วมแข่งขันในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกม ซึ่งขณะนี้ได้ไปเจ็ดเหรียญทองนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยก็ได้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดก็ขอแสดงความยินดีแสดงความชื่นชมกับนักกีฬาที่ได้เหรียญทองทุกคนนะครับนำชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาที่อาจจะพลาดไปนะครับแล้วก็ยังแข่งขันอยู่ในการที่จะช่วงชิงเหรียญมาเพื่อเป็นของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยต่อไปครับ สำหรับสถานการณ์ในเรื่องของภัยหนาวและน้ำท่วมนะครับมีเรื่องที่อยากจะรายงานพี่น้องประชาชนครับ ในส่วนของภัยหนาวนั้นคณะรัฐมนตรีได้มีมตินะครับว่า ตามเกณฑ์ซึ่งได้มีการกำหนดเอาไว้ในเรื่องของการประกาศพื้นที่ใดเนี่ยว่าประสบกับภัยหนาวที่ผ่านมาเนี่ยก็จะดูจากอุณหภูมินะครับว่าต่ำกว่า สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียสเป็นระยะเวลา สาม วัน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับเพราะว่าจุดที่ไปวัดอุณหภูมินั้นเนี่ยยังไม่ค่อยทั่วถึงไม่ค่อยกระจายออกไปคณะรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายให้กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารซึ่งดูแลกรมอุตุนิยมวิทยานะครับให้ขยายพื้นที่หรือหาวิธีการในการตรวจวัดตรงนี้ พร้อมๆกันนั้นเนี่ยครับก็ได้มีการอนุมัติให้ทางจังหวัดนะครับสามารถที่จะนำเงินทดลองจ่ายในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนจากภัยหนาวและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับก็คือเรื่องของการจัดซื้อเรื่องของผ้าห่มนะครับซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีปัญหาว่า ไม่หนาวนะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มแม่บ้านกลุ่ม สหกรณ์ต่างๆที่ได้ทำ ผ้าห่มเอาไว้นะครับก็มีมติเอาไว้ครับว่าการที่จะจัดซื้อผ้าห่มนั้นให้เป็นไปตามความต้องการที่เป็นจริงนะครับและก็ขอให้ทุกจังหวัดเนี่ยรวมทั้งภาคเอกชนนะครับที่สนใจจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ซื้อผ้าห่มจากบรรดากลุ่มแม่บ้านและก็กลุ่มสหกรณ์ต่างๆซึ่งได้จัดทำผ้าห่มไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะส่งมอบนะครับรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยทางหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะมีอยู่ครับว่าในแต่ละจังหวัดในแต่ละสหกรณ์ในแต่ละพื้นที่นั้นมีอยู่กี่ผืนอย่างไรนะครับเพื่อที่จะให้การดำเนินการการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั้นเป็นไปอย่างทันท่วงทีนะครับและก็สามารถที่จะแก้ปัญหาของกลุ่มแม่บ้านและกลุ่มสหกรณ์ที่ค้างคากันมาด้วย สำหรับในเรื่องของน้ำท่วมนะครับสถานการณ์ขณะนี้ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ในหลายพื้นที่นะครับในส่วนของภาคกลางนั้นขณะนี้จากการที่เราได้ทำแผนในการที่จะเร่งระบายน้ำแล้วก็สูบน้ำออกนะครับน้ำก็ลดลงอย่างต่อเนื่องครับแต่ก็ยังมีบางจังหวัดอยู่ในภาคกลางนะครับซึ่งยังมีสถานการณ์น้ำขังอย่าง ต่อเนื่องแล้วก็ระดับน้ำก็ยังสูงกว่าหนึ่งเมตรก็มีนะครับในส่วนของ ภาคใต้นะครับในลุ่มน้ำตาปีนะครับก็จะมีบางพื้นที่นะครับที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่เช่นเดียวกัน ส่วนที่ภาคอีสานนะครับก็ขอเรียนว่าการ ไหลของน้ำตามลำน้ำชีลำน้ำมูลนะครับยังเป็นเรื่องที่ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยติดตามอย่างใกล้ชิดครับอย่างเช่นกรณีของจังหวัดยโสธรนะครับก็จะมีน้ำที่ไปตามลุ่มน้ำชีนะครับจะเข้าสู่จังหวัดยโสธรและก็คาดว่าจะมีน้ำท่วมในหลายบริเวณนะครับขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ติดตามข่าวสารแล้วก็ใช้ความระมัดระวังนะครับแล้วก็ฟังคำแนะนำจากทางเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะได้ช่วยบรรเทาปัญหาและก็ความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้น ส่วนที่ลำน้ำมูลนะครับก็ยังมีพื้นที่ที่น้ำท่วมขังอยู่อย่างเช่นที่สตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นั่นตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับทางรัฐบาลก็กำลังจะเร่งในเรื่องของการจัดทำแผนในการที่จะเร่งรัดการระบายน้ำนะครับเพราะว่าระดับน้ำในลุ่มน้ำโขงและก็ลุ่มน้ำมูลนั้นน่าจะอยู่ในสภาวะที่ขณะนี้จะเริ่มสามารถที่จะเร่งระบายน้ำในพื้นที่น้ำท่วมขังได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนงานทางด้านการฟื้นฟูก็เดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้ก็มีโครงการที่เรียกว่าฟื้นไทยด้วยใจไทยทั้งชาตินะครับก็คือทางภาคธุรกิจเอกชนภาคประชาชนได้เข้ามาร่วมมือกับภาครัฐครับในการไปฟื้นฟูในหลายจังหวัดนะครับอย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็มีกิจกรรมที่จังหวัดลพบุรีนะครับมีมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาและก็อีกหลายหน่วยงานได้เข้าไปร่วมกันในการทำการฟื้นฟูซ่อมแซมบ้านเรือนสิ่งก่อสร้างโครงสร้างต่างๆนะครับโดยเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนซึ่งก็จะมีการเดินหน้าทำเรื่องนี้ไปทุกจังหวัดนะครับที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วม ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าการฟื้นฟูนี้สามารถทำได้อย่างรวดเร็วและก็ที่สำคัญก็คือว่าทุกภาคส่วนในสังคมนั้นเข้ามาช่วยเหลือกันจริงๆนะครับแทนที่จะต้องมารอในเรื่องของการทำงานของหน่วยงานภาครัฐซึ่งมีปัญหาในเรื่องของการอนุมัติงบประมาณกฎระเบียบอยู่ เป็นประจำนะครับ อย่างไรก็ตามครับในกรณีของที่อยู่อาศัยนะครับในบางพื้นที่โดยเฉพาะทางภาคใต้ครับที่ประสบกับปัญหาวาตภัย ซึ่งก็จะทำให้มีบ้านเรือนที่เสียหายเนี่ยเป็นจำนวนค่อนข้างมาก ในส่วนนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของกองทัพครับที่จะเข้าไปดูแลอย่างเต็มที่ความจริงผมก็เคยเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนที่ไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนที่ปัตตานีนะครับทางทหารช่างก็เข้าไปดูแลในเรื่องนี้อยู่แต่ว่าเข้าใจว่าขณะนี้จากการสำรวจเนี่ยจะมีที่อยู่อาศัยที่ได้รับความเสียหายในลักษณะนี้ค่อนข้างมากจากพายุที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็คงจะต้องอาศัยกำลังของกองทัพและก็หน่วยงานฝ่ายความมั่นคงในการที่จะเข้าไปทำงานนี้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมอบหมายให้ท่านรองนายกสุเทพนะครับซึ่งขณะนี้ ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและก็ได้เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณเรียบร้อยแล้วก็จะเข้ามาดูแลในส่วนของการที่จะนำเอา เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเข้าไปช่วยดูแลงานทางด้านการฟื้นฟูโดยเฉพาะในเรื่องของที่อยู่อาศัยในภาคใต้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความคืบหน้าของการแก้ไขปัญหาและก็บรรเทาความเดือดร้อนรวมทั้งการฟื้นฟูในส่วนที่เกี่ยวข้องกับน้ำท่วมนะครับผมขอเรียน ว่าใน เรื่องของการเกณฑ์การชดเชยหรือการช่วยเหลือทั้งหลายนะครับขณะนี้ก็ค่อนข้างที่จะลงตัวหมดแล้วนะครับมีการประกาศไปแล้วก็จะเร่งในการดำเนินการที่จะให้เงินช่วยเหลือนั้นไปถึงมือพี่น้องประชาชนโดยเร็วพร้อมๆกันไปก็จะตรวจสอบให้มีการโปร่งใสซึ่งผมก็ได้มีการสั่งการให้ทางปปทนะครับได้ติดตามเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือหรือการจ่ายเงินชดเชยต่างๆเนี่ยให้เป็นไปด้วยความถูกต้องตามกฎระเบียบ ทุกประการนะครับส่วนปัญหาในทางปฏิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นจากนี้ไปนะครับศูนย์ก็ยังทำหน้าที่ในการที่จะติดตามประสานงานเพื่อให้งานทางด้านตรงนี้เนี่ยเดินหน้าไปลุล่วงอย่างดีที่สุดต่อไปครับ อันนี้ก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภัยหนาวก็ดีและก็เรื่องของน้ำท่วมซึ่งยังเป็นเรื่องที่ผมต้องขอให้พี่น้องประชาชนนั้นติดตามเรื่องของพยากรณ์อากาศเรื่องของการประกาศต่างๆของทางการอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวซึ่งผมคิดว่าคงสะเทือนใจพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับนั่นก็คือกรณีของการพบ ซากทารกกว่า สองพัน สองร้อยนะฮะ ซากที่ วัดไผ่เงินที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งปัญหานี้ก็เป็นความชัดเจนแหละครับว่ายังเป็นปัญหาในเรื่องของการทำแท้งแล้วก็เรื่องของการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมเนี่ยครับ ซึ่งก็ทำให้เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาช่วยกันในการที่จะทำอย่างไรนะครับปัญหาเหล่านี้เนี่ยไม่เกิดขึ้นในสังคมของเรา ผมขอเรียนพี่น้องประชาชนครับว่า จริงๆแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยผมได้ตั้งประเด็นในเรื่องของปัญหาการตั้งครรภ์หรือตั้งท้องเนี่ยโดยไม่พร้อมของ เด็กนะครับและเยาวชนของเรา ว่ากำลังจะเป็นปัญหาใหญ่ แล้วก็ได้มีการมอบหมายทางกระทรวงพัฒนาสังคมร่วมกับหน่วยงานอื่นๆเนี่ยในการเร่งรณรงค์นะครับในเรื่องของค่านิยมต่างๆเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้ ผมขอยืนยันนะครับว่าปัจจุบันนั้นเนี่ยเรื่องของกฎหมายการทำแท้งเนี่ยอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับคือ มีความยืดหยุ่นพอสมควรนะครับโดยหลักแล้วการทำแท้งนั้นผิดกฎหมายครับแต่มีข้อยกเว้นให้เพื่อประโยชน์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ นะครับซึ่งทางแพทยสภาและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีการออกหลักเกณฑ์แนวปฏิบัติต่างๆซึ่งผมเห็นว่ามีความเหมาะสมอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องมีการแก้ไขครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องช่วยกันก็คือให้ความรู้และสร้างความค่านิยมที่ถูกต้องนะครับในหมู่เด็กและเยาวชน ที่ผ่านมาก็มีการดำเนินการนะครับโดยหลายหน่วยงานเนี่ยได้ทำงานทางด้านนี้ในเชิงการรณรงค์ครับ แต่ขณะนี้ที่ผมได้ ย้ำไปนะครับเพราะว่าได้เคยตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้ไว้แล้วก็คือว่า เรามักจะเข้าไม่ถึงกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มเสี่ยงที่แท้จริงการรณรงค์ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะทำในลักษณะทั่วไปครับซึ่งขณะนี้เนี่ยได้มีการดำเนินการให้มีการศึกษา นะครับซึ่งผลการศึกษาน่าจะได้มาเร็วๆนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปตรงถึงกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มที่มีปัญหานะครับที่เป็นเด็กและเยาวชนที่มีปัญหาพร้อมๆกันไปเนี่ยการที่เราจะต้องมีการปรับปรุง ในเรื่องของ การให้การศึกษากับเด็กนะครับเพื่อให้มีความเข้าใจทั้งในเรื่องของการใช้คำว่าครอบครัวศึกษานะครับตั้งแต่ในระดับของประถมปลายไปจนถึงมัธยมจะเป็นส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหานี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายด้วยโดยเฉพาะ สื่อมวลชนและผู้คนที่มีอิทธิพลนะครับต่อเด็กและเยาวชนเพื่อช่วยกันปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้ปัญหาในลักษณะนี้ลุกลามบานปลายหรือเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศหนึ่งวันก็คือเดินทางไปที่กรุงพนมเปญครับ เพื่อไปประชุมในเรื่องของความร่วมมือ ที่เป็นความร่วมมือระหว่างห้าประเทศในลุ่มแม่น้ำอิระวดีเจ้าพระยาและลุ่มแม่น้ำโขงครับ ซึ่งถือเป็นความร่วมมือของห้าประเทศที่อยู่ในอาเซียนด้วยกันครับและการประชุมครั้งนี้ก็ได้เน้นย้ำในเรื่องของการที่จะเสริมความเชื่อมโยงทางด้านกายภาพและทางด้านอื่นๆในกลุ่มประเทศอาเซียนในอนุภูมิภาคนี้โดยเฉพาะ โดยให้ความสำคัญเป็นพิเศษครับกับการที่ทำอย่างไร พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ห่างไกลจะได้ประโยชน์มากที่สุดจากการร่วมมือทางเศรษฐกิจในระดับอนุภูมิภาคและในระดับภูมิภาค ซึ่งผมขอเรียนว่าแนวทางที่จะทำเนี่ยจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับเรื่องของพื้นที่ในบริเวณชายแดนครับในการที่จะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษในการที่จะอำนวยความสะดวกการค้าชายแดนนะครับซึ่งทั้งห้าประเทศนั้นก็เห็นพ้องต้องกันในการที่จะผลักดันเรื่องนี้อย่างสำคัญ ที่เป็นเรื่องที่น่ายินดีก็คือว่าขณะนี้ภาคเอกชนในทั้งห้าประเทศเนี่ยครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในกรอบความร่วมมือนี้อย่างจริงจังมากขึ้นซึ่งก็จะทำให้การผลักดันในเรื่องของความร่วมมือการเชื่อมโยงต่างๆทางด้านเศรษฐกิจนั้นสามารถที่จะดำเนินการได้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าที่สุดแล้ว ไม่ว่าทางภาครัฐจะมีข้อตกลงความร่วมมืออะไรก็ตามเนี่ยแต่การค้าการขายการลงทุนที่จะเกิดขึ้นจริงนั้นก็เป็นการตัดสินใจของภาคเอกชนการเชื่อมโยงเข้ามาตรงนี้ผมจึงมีความมั่นใจนะครับว่าจะเป็นการเสริมเรื่องของการเชื่อมโยงของประชาคมอาเซียนได้เป็นอย่างดี